Good morning สวัสดีตอนเช้านะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูโอในบทที่ 6 นะครับ เรื่องของ My Beloved Country นะครับ หรือว่าชื่อบทนี้ก็คือประเทศอันเป็นที่รักของฉันนะครับ วันนี้ในตอนที่ 8 คุณครูจะมาชวนพวกเราทำแบบฝึกหัดที่หน้า 86 กันนะครับ พร้อมแล้วเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาได้เลยนะครับ ครับในหน้าที่ให้เราเปิดหนังสือเล่มนี้นะครับ จะเขียนว่าแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานภาษาอังกฤษนะครับ ให้เราเปิดนะครับ ไปบทที่ 6 นะครับมันจะเป็นหน้าที่ 54 ก่อนเนาะหน้านี้เราใครไม่ได้ทำยังไม่ให้ไปทำนะครับ ให้ทำนะครับทั้งสองหน้านี้นะครับส่วนหน้าที่ 56 ครับ วันนี้ก็คือเป็นตอนที่คุณครูจะชวนพวกเรามาทำนะครับทีนี้คุณครูขอขยายก่อนนะครับ ทีนี้ในส่วนของข้อ B ครับลองอ่านตามคุณครูนะครับ answer ตอบคำthe question answer the questions ตรงนี้จะแปลว่า answer แปลว่าตอบนะครับ question แปลว่าคำถามนะครับ from จาก the conversation นะครับ conversation แปลว่าบทสนทนาครับเขาให้ตอบคำถามจากบทสนทนานี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพก่อนนะครับ ภาพนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ ไปเที่ยวนะครับ คนนี้ชื่อเล็ก คนนี้ชื่อชาตินะครับเนาะ ไปเที่ยวเนาะ เป็นเกาะเกาะหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับ เดี๋ยวให้อ่านตามคุณครูด้วยนะครับคนนี้เล็กเป็นคนพูดนะครับชาติเป็นคนตอบนะครับ เป็นคนอันนี้เป็นคนถามครับเดี๋ยวอ่านตามคุณครูนะครับ Where does your family go on the vacation? อ่านตามครูอีกรอบนะครับ Where does your family go on the vacation? เดี๋ยวเรามาดูประโยคนี้ครับ Vacation แปลว่าวันหยุดนะครับ ให้เราแปลประธานมาก่อน ครอบครัวของคุณไปเที่ยวในวันหยุด Where แปลว่าที่ไหนนะครับชาติจะเป็นคนตอบนะครับ My dad plans to go to Ha Long Bay นะครับเดี๋ยวเรามาแปลกันครับ My dad แปลว่าพ่อของฉันนะครับ my ของฉัน plans ตัวนี้แปลว่าวางแผนนะครับ to go ที่จะไป go แปลว่าไปนะครับ to ที่ ฮาลองนะครับ Bay Bay ก็คืออ่าวนะครับเนาะแบบอ่าวฮาลองเนาะเล็กก็ถามว่า Where is it? ลองอ่านตามครูนะครับ Where is it? ถ้าเราอ่านเร็วๆจะเป็น Where is it นะครับเนาะ Where is it? มันอยู่ที่ไหน where แปลว่าที่ไหนนะครับ ชาติตอบ is in the north east of Vietnam อ่านตามครูอีกครั้งนะครับ Is in the north east of เวียดนามนะครับเดี๋ยวเรามาแปลเนาะ is in ก็แปลว่ามันอยู่ในนะครับตรง the นี่ไม่ต้องแปลเนาะ north east เนาะเราเรียนไปแล้ว north นะครับ north แปลว่าเหนือนะครับเนาะ east แปลว่าตะวันออกนะครับ รวมกันเป็นตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเนาะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ of ของเวียดนามเนาะอยู่ในทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศเวียดนาม เล็กก็ถามว่า why อ่านตามคุณนะครับ why ทำไมเนาะ where เมื่อกี้แปลว่าที่ไหน why ทำไม ชาติตอบ because อ่านตามคุณครับ because เพราะว่า the bay อ่าว is very beautiful. The bay is very beautiful ลองมาลองเป็นตรงนี้กันเนาะ เพราะว่าอ่าวมันสวยมาก ๆ เลยเนาะ beautiful แปลว่าสวยนะครับ ถ้าใครอยากชมเพื่อนๆว่าสวยนะครับ ให้เราเติมคำเราบอกว่า beautiful ถ้าสวยมากๆก็ very beautiful นะครับต่อไป is a ตัวนี้อ่านว่า UNESCO นะครับเนาะ UNESCO นะครับ World Heritage Site. It's a UNESCO World Heritage Site ครับมันเป็นเนาะตรงนี้แปลว่ามันคือสถานที่ Heritage แปลว่ามรดกนะครับเนาะ World โลกนะครับ มันเป็นสถานที่ที่ยูเนสโกนะครับให้เป็นมรดกโลกนะครับเนาะเป็นสถานที่ที่เป็นมรดกโลกนะครับเล็กถามต่อนะครับ How do you go there? How do you go there? ลองไปประธานมาก่อนครับ คุณไปที่นั่นอย่างไรนะครับเนาะชาติตอบ by Vietnam Airlines ด้วย airline แปลว่าสายการบินครับเวียดนาม and a big boat and แปลว่าและ big แปลว่าใหญ่ครับ boat ก็แปลว่าเรือเนาะและก็เรือลำใหญ่นะครับ เดี๋ยวลองอ่านตามครูอีกครั้งครับ by Vietnam Airlines and a big boat. ประโยคนี้ก็จะแปลว่าไปด้วยสายการบินเวียดนามครับ และเรือลำใหญ่นะครับ เดี๋ยวลองมาอ่านตามคุณครูอีกครั้งนะครับ เล็ก Where does your family go on the vacation? Where does your family go on the vacation? เล็กเขาถามเนาะครอบครัวของคุณไปวันหยุดที่ไหน อย่างนี้เนาะประโยคนี้แปลว่าอย่างนี้ ชาติ My dad plans to go to Ha Long Bay. พ่อของฉันวางแผนที่จะไปที่ฮาลองเบย์คืออ่าวเนาะอ่าว Bay แปลว่าอ่าว Where is it? มันอยู่ที่ไหน It is in the northeast of Vietnam. มันอยู่ในอะไรนะทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเวียดนามประเทศเวียดนามนะครับเนาะ Why ทำไมล่ะ Because เพราะว่า the bay is very beautiful. อ่าวมันสวยจริงๆนะสวยมากๆ Is a UNESCO World Heritage Site. มันเป็นสถานที่ที่ยูเนสโกนะครับเนาะให้เป็นมรดกโลกครับ Heritage แปลว่ามรดก World แปลว่าโลกนะครับ How do you go there? How do you go there? คุณไปที่นั่นอย่างไร By Vietnam Airlines and a big boat. ไปโดยสายการบินเนาะ Airline ว่าสายการบินเวียดนาม and a big boat boat แปลว่าเรือ big แปลว่าใหญ่นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อที่ 1 นะครับ อ่านตามคุณครูก่อนนะครับ Does Chad go to Ha Long Bay with his friends? Does Chad go to Ha Long Bay with his friends? ประโยคที่ 1 จะแปลว่า ชาติไปที่ฮาลองเบย์เนาะฮาลอง with แปลว่ากับ friends เพื่อนๆ his ของเขาใช่ไหมตกลงว่าใช่หรือเปล่าลองเราลองตอบเป็นภาษาไทยสิข้อนี้เขาไปกับใครเมื่อกี้เขาไปกับ เขาจะไปกับพ่อไปกับครอบครัวเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องไม่ใช่นะครับแล้วทีนี้เราจะตอบว่ายังไงนะครับ วิธีการตอบนะครับ ครับวิธีการตอบนะครับ ให้เราตอบ no นะครับ no แปลว่าไม่นะครับเนาะตามด้วยคำนี้นะครับ he เนาะ he ก็คือเขาผู้ชายเนาะที่คุณครูเอเคยร้องเพลงเนาะชาติเป็นผู้ชายใช้ he นะครับ ทีนี้เราจะตอบ no จริงเฉยๆก็ได้เนาะฝรั่งจะเข้าใจนะครับ ทีนี้แต่ถ้าจะถูกตามหลักไวยากรณ์จริงๆ ให้เราตอบว่า no he doesn't ครับ he doesn't อาจจะออกเสียงยากนะครับ อ่านตามครูเนาะ no ไม่ he เขา doesn't ไม่ไปเนาะก็คือไม่ไปกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ประโยคนี้นะครับต่อไปข้อที่ 2 นะครับ How can Chas family go to Ha Long Bay นะครับอย่าลืมอ่านตามคุณครูนะครับ How can Chas family go to Ha Long Bay เดี๋ยวเราลองมาแปลเนาะช่วยกันแปล Family แปลว่าครอบครัวนะครับ เราได้เรียนไปแล้วในหมวดของ Family นะครับ ชาตินะครับ เติม s เนาะลูกน้ำ s ก็คือให้เราแปลจากอย่างนี้ ครอบครัวของชาติ go to ว่าไปที่อ่าวฮาลอง อย่างไร how แปลว่าอย่างไรเนาะไปด้วยไปอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะครับลองคิดคำตอบในใจไว้ก่อนเมื่อกี้เข้าไปด้วยอะไรนะครับคำตอบในข้อนี้นะครับก็คือ by plane ไปโดยเครื่องบิน and by boat แล้วก็ไปโดยเรือนะครับ ทีนี้ถ้าใครไม่ตอบอย่างนี้เนาะสามารถเอาตรงนี้มาตอบได้เลยนะครับ เพราะประโยคอย่างนี้นะครับ สมมติว่าหนูไปทำข้อสอบนะครับ ต่างๆเนาะคำตอบมักจะอยู่ในบทสนทนาต่างๆ เหล่านี้นะครับ ให้เราเอาหยิบมาตอบได้นะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าข้อนี้ใช่เนาะจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเขียนแบบนี้นะครับ ความหมายเหมือนกันเลย แต่ข้ออันเนี้ยในประโยคนี้เขาจะระบุเนาะว่าไปโดยสายการบินเวียดนามนะครับ แต่ประโยคนี้เขาจะบอกว่าไปโดยเครื่องบินเฉยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะบอกว่าไปด้วยเรือกันใหญ่นะครับ อันนี้แปลว่าไปด้วยเรือเฉยๆนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกข้อนะครับ ข้อที่ 3 Is Vietnam close to the south of Thailand? Is Vietnam close to the south of Thailand? ประโยคนี้จะแปลว่านะครับ เวียดนาม close to แปลว่าอยู่ใกล้นะครับกับทางทิศ south ใต้นะครับ of Thailand กับประเทศไทย ใช่หรือไม่นะครับอยู่ใช่หรือไม่เอ่ยลองคิดคำตอบดูในใจสิ ข้อนี้ตอบนะครับ ตอบไม่นะครับ ไม่ได้อยู่ในทางทิศใต้ของประเทศไทยครับ ทิศใต้ของประเทศไทยเป็นมาเลเซียนะครับ เวียดนามจะอยู่ประมาณทิศตะวันออกนะครับเนาะ อ่ะวิธีการตอบนะครับ ขึ้นต้นด้วยประโยค is นะครับ ลงท้ายก็จะเป็น is เหมือนกันแต่เป็น is ในรูปปฏิเสธนะครับอ่านว่า isn't เหมือนกันตรงนี้เนาะขึ้นต้นด้วย does นะครับ ลงท้ายก็ด้วย does เหมือนกัน แต่เป็นรูปปฏิเสธจะเป็น doesn't นะครับ ให้เราสังเกตคำถามดีๆครับ วิธีการตอบไม่ครับ no เหมือนกันเลยเห็นไหม ทีนี้ประเทศเนาะไม่ใช่คนนะครับเนาะเป็นสิ่งสมมุตินะครับเป็นชื่อนะครับนะก็เราใช้คำว่า it แปลว่ามันเนาะ No it isn't. No it isn't ไม่ มันไม่ได้อยู่ประโยคนี้ก็คือไม่ มันไม่ได้อยู่ใกล้กับไม่ได้อยู่ทางติดกับทิศทางทิศใต้เนาะทิศใต้ก็เป็นมาเลเซียนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วข้อสุดท้ายละ Which one isn't a UNESCO World Heritage Site within Thailand นะครับ เดี๋ยวอ่านตามครูครับอีกครั้งนะครับ Which one isn't a UNESCO World Heritage Site within Thailand? เรามาดูตรงนี้ก่อน UNESCO World Heritage Site นะครับ ก็คือแปลรวมๆก็คือมรดกโลกนะครับ ประโยคนี้ให้เราแปลตรงนี้เลยมรดกโลกนะครับเนาะข้อไหนอ่านตรงนี้ก่อน which one ข้อไหน isn't นะครับ แปลว่าไม่เนาะไม่ใช่ มรดกโลกของไทยทีนี้เรามาดูเนาะตัวนี้อ่านว่าบ้านเชียง ข้อที่1นะครับ ข้อที่2ข้อที่2นะครับ ดงพญาเย็นเขาใหญ่นะครับ ดงพญาเย็นเขาใหญ่นะครับ ต่อไปข้อที่ 3 Historical City of อยุธยานะครับ นี่เลยเป็นอุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์อยุธยานะครับ ข้อที่ 4 วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับอ่ะข้อนี้ให้เราเดากันคนที่คุณครูจะเฉลยนะครับให้เวลาคิด 5 วินาทีนะครับ 5 4 3 2 1 ครับข้อนี้ข้อที่ไม่ใช่นะครับมรดกโลกก็คือวัดพระธาตุดอยสุเทพยังไม่ได้เป็นมรดกโลกนะครับ นอกนั้นบ้านเชียงนะครับดงพญาเย็นเขาใหญ่นะครับ แล้วก็อุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์อยุธยานะครับ เป็นยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกครับนี่เรายังได้ภาษาอังกฤษแล้วก็ได้ความรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์อีกนะครับ